การ ปฏิบัติธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรา ผู้ที่เป็นสากยบุตร ผู้บวชเข้ามาใน พระพุทธศาสนานี้นั้น ถ้าเราเป็นผู้ที่ ไม่ระลึกถึงคุณความดี ของพระพุทธเจ้าที่สั่งสอน เราไม่ เคารพในคำสั่งสอน คำสั่งก็เรียกว่าศีลหรือวินัย คำสอนก็คือธรรมะ ต่างๆให้เรายึดถือปฏิบัติกัน ถ้าเราเป็นผู้ที่ไม่เชื่อฟัง หรือลบหลู่ดูหมิ่น ความเป็นผู้ที่ไม่มีรัต พระรัตนตรัย ก็เกิดขึ้นแก่ผู้นั้น และผู้ใดก็ตามที่ขาด จากพระรัตนตรัย ศีลที่ยึดถือไว้ทรงไว้นั้น ก็ พลอยพินาศไปด้วย เพราะเหตุว่าในพระพุทธศาสนานี้ ผู้ที่จะ รักษาศีลของพุทธศาสนาได้ ทุกผู้ทุกคนจะต้องเป็นผู้ กล่าวคำปฏิญญาณตน เอาเอายึดถือเอาพระรัตนตรัยว่า เป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง ถือเมื่อนะโมเสร็จแล้ว ตั้งแต่ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังถึงสาม สาม สามรอบ เป็นการยืนยัน แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีคำสวดมนต์อีกบทหนึ่ง ที่เรียกว่า สัจจกิริยา เหียนัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเยนะ สุติเตโหนสุสัพพทา ข้าพเจ้าขอ ด้วยสัจจะ ข้าพเจ้าขอยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง ไม่มีสิ่งพึ่งอื่นใดยิ่งกว่านี้ พระธรรมก็เหมือนกันพระสงฆ์ก็เหมือนกัน แล้วถ้าใคร เป็นผู้ที่รู้แก่อำนาจจิตใจ ลบหลู่ดูหมิ่นเหยียบย่ำคำสอนพระพุทธองค์แล้ว ไอ้คำนัตถิเมนี่ก็เป็น โมเป็นโมฆะ ไม่มี ลบหมด เป็นสิ่งที่น่า น่าสงสารสำหรับผู้ที่ มีความเห็นผิดไม่อยู่ในทำนองคลองธรรม แต่ว่านั้นแหละ ทุกๆคน จะเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ช่วยใครไม่ได้ หรือครูอาจารย์ก็ช่วยใครไม่ได้ ในสิ่งที่ตนเองผู้กระทำ หรือมีความคิดเห็นที่ผิด กล่าวคำที่ผิดกระทำที่ผิด มันเป็นความ อ่า มันเป็นบาปสำหรับตนผู้กระทำเองนั่นแหละ เพราะกรรมอันใดก็ตามที่เกิดขึ้น กรรมดีหรือกรรมชั่ว ใครเป็นผู้กระทำกรรมอันนั้นก็ต้องได้รับผลของกรรมอันนั้น หลวงพ่อนั้นมันเป็นผู้ที่ว่า ไอ้ที่เรียกว่าจะเรียกว่า ไอ้รู้อะไรเกินไปก็ไม่ใช่ ไอ้ไม่รู้มันก็ไม่ใช่ ไอ้รู้มากก็ยิ่งไม่ใช่เลย แต่รู้เฉพาะรู้ รู้เฉพาะพระพุทธศาสนานี่รู้ รู้ชัด ทุกแง่ทุกมุม อันนี้ผู้ที่อยู่ ในวงของศาสนา เรานี่ ประเทศชาติของเรา ได้เอาศาสนาพุทธนี้ เป็นศาสนาประจำชาติ แม้แต่พระมหากษัตริย์ก็เป็นองค์สถา องค์องค์สถาปัน องค์ศาสนูปถัมภก และเป็นผู้ยึดเอาพระราชทัย เอาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำตนด้วย ส่วนศาสนาอื่นพระองค์เพียงแต่ ช่วยส่งเสริมดูแลไม่ให้มี สิ่งร้ายเกิดขึ้นเท่านั้น แต่การเคารพนับถือ เลื่อมใสศรัทธาการทำบุญทำทาน เราก็ทำในพระพุทธศาสนานี้ทั้งสิ้น เรา มองเห็น มีความคิดเห็นให้ไกล ว่าพระศาสนานี้ดีอย่างไร ศาสนาในโลกทุกศาสนา เขาก็ยกย่องว่า เป็นศาสนาที่ดี ศาสนาแต่ละศาสนา ก็มีองค์ศาสดาเป็นของตนทั้งสิ้น คือศาสนาพุทธ พระสิทธัตถะ เป็นพระนามเดิม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โคดมเป็นพระนาม เน เนมิตนาม หรือเป็นนามที่ ประชาชนหรือเทวดา ยกย่องแต่งตั้ง ชื่อตามโคตรตามตระกูล มันก็ลำบากนั่นแหละอย่างที่ ใน ใน ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์จากพระบรมโอษฐ์ ที่มีว่า พระภิกษุ ถุงถุงลม อ่านพวกหนึ่ง คือพระนักเรียนพระนักเทศน์พระนักสวดพระนักคิด เรียกว่าภิกษุ ถุงลม อันนี้ให้การบวชนี่ ในพระพุทธศาสนา มีอยู่ห้าจำพวก จำพวกที่หนึ่งที่เรียกว่า บุปอุปอุปชีวิกา คือบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้ ไม่ใช่เพื่ออื่นใด เพื่อ จะได้ หาหาหาอาหารเลี้ยงชีวิตอยู่ได้ จากขอจากชาวบ้าน หรือบิณฑบาต หรือไปขอเอากับปาก หา เรียกว่าบวชเพื่อเลี้ยงชีวิต ไม่ใช่บวชเพื่อบุญกุศลอะไรไม่มี นี่บวชประเภทที่หนึ่ง บวชประเภทที่สองเรียกว่า อุป อุปทูสิกา คือบวช เป็นผู้เบียดเบียนพระศาสนา คิดทำลายพระศาสนา ทางอ้อม คือพระพุทธเจ้าบัญญัติศีลบัญญัติวินัยให้ ให้ปฏิบัติตามก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม เหยียบย่ำ ดูถูกดูหมิ่น นี่อย่างนี้เรียกว่าอุปทูสิกาของนี้ ปัทุสร้ายหรือบวชเข้ามาแล้วก็ เวลาบวช เมื่อก่อนบวชถือลัทธิศาสนาอื่น แต่พอบวชแล้วเครื่องนุ่งห่มมันเป็นสากยบุตร แต่ความประพฤตินั้น เป็นไปตามลัทธิของตนเดิม นี่ของนี้ก็ประทุษร้าย ศาสนา แต่ใครก็ตามที่จะประทุษร้ายมาก เท่าที่ว่า จิตสกปรก คือที่ว่าไม่ยอมเคารพต่อศีล ต่อวินัย นี่อันนี้ร้ายแรงมาก ที่พระองค์กล่าวในขุมทรัพย์พระมโอษฐ์ว่า ไอ้ภิกษุจระเข้ ไอ้ภิกษุสุนัขขี้เรื้อน ไอ้ภิกษุหนอนไอ้ตัวสกัง คือมีแต่แทะก่อนไอ้ภิกษุตัวสกังอ่ะ คือคือที่มันเกิดขึ้นตามกองขี้วัวขี้ควาย มันก็ <coughs> เข้าไปอาศัยอยู่ในกองขี้วัวขี้ควาย แล้วก็กินขี้วัวขี้ควายไป มันถือว่าเป็นความสุขเป็นวิมาน อันนี้ไอ้ ภิกษุสุนัขขี้เรื้อนคืออยู่ไม่สุข มันคันอยู่ตลอดเวลา แล้วหาเรื่อง ให้ผู้โน้นผู้นี้ได้เดือดร้อน ได้รับความกระทบกระเทือนใจ นี่คำของพระพุทธเจ้านะที่หลวงพ่อนำมากล่าว แต่มีอยู่ในขุมทรัพย์บรมโอษฐ์ เล่มหนาเลย สำนักสวนโมกแปลมาจากพระไตรปิฎก แล้วไอ้ภิกษุจระเข้เขาไม่ทำอะไร นำที่สระน้ำที่ ปั่นจระเข้ไว้ตัวมันก็ไว้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจมีคนมาถามกันว่า นี่ที่หลวงพ่อปั้นไว้นี่คงมีความหมายบอกมี มีความหมาย ไอ้ธรรมชาติของจระเข้เนี่ย มันกินอิ่มแล้ว มันก็เคยไปนอนตากแดด หาอาบนอนอาปากบ่อเนี่ย แมงวันตอมหึง เอาละ พอ สบายดีแล้วก็เลื้อยลงแม่น้ำต่อไป ไปหาไปหากิน ไม่ทำอะไร ก็เหมือนภิกษุ จระเข้ที่ว่าบวชมาก็ไม่ทำอะไร กิน นอน เที่ยว นี่ อันนี้ภิกษุประเภทที่สาม เรียกว่าอุปมุยหิกา เออ อุปพิพิกา เรียกว่ามุยกาอุป พิพิกา นี่บวช เข้ามา เที่ยวหาของเล่น ตรงไหน มีเหล็กไหล ไปที่นั่นไปทำพิธีเอาเหล็กไหล เพื่อเผื่อว่าจะได้ออกมาสักก้อนหนึ่ง ก็จะนำเอาไปขายได้เงินล้าน ที่นี่นั้นมาเป็นเทือกละ เพราะที่นี่มีเหล็กไหล หรือไม่ก็เที่ยวสอแสวงหา วัดไหน มีโบสถ์ร้างเจดีย์ร้าง ก็จะสืบเที่ยวสอ ดูว่า ต้องมีสมบัติฝังอยู่ในนั้น เพราะคนโบราณนั้น โดยความเลื่อมใสศรัทธา ทั้งเงินทั้งทองทั้งเพชรนิลจินดา ก็ยอมเอาบรรจุไว้ เช่นในหลุมพัดที่ขวางนั้นหลุมกลางโบสถ์ ก็เอาใส่ลงไปในนั้น หรือพระเจดีย์ก็ เอาทรัพย์สมบัตินั้น ถ้ามีบรรจุพระบรมธาตุ ก็เอาไปใส่ไปหว่าน ไว้ในคูหานั้น ทั้งเงินทั้งทอง หรือบางแห่งเอาพระเครื่อง ที่ทำขึ้น ไปบรรจุไว้ ที่เคยเห็น เมื่อไม่กี่ปีนี้ ที่หอระฆังของ พระเจดีย์ รวมมัน ทั้งหมด ร้อยแปดกระปุกที่ใส่กระเทียมดอง ใส่พระเครื่อง อันนี้ก็บวชแล้วก็จะหาของเหล่านั้น ขโมยเจาะหาพวกคฤหัสถ์มาเป็นเพื่อนก็ ตนเองบำเพ็ญตนเป็น ผู้คงแก่เรียนผู้รู้ผู้มีวิทยาคมขมัง ไม่กลัวภูตผีปีศาจยักษ์มารอะไรแสดงว่างั้น ที่ เดี๋ยวมาที่เชียงใหม่นะก็ตายอยู่ ที่ ดอยสุเทพ อ่าเพราะนั้นก็ไปขุดอ่าไปเอาของอย่างนั้น พอเตรียมขุดเพราะรู้แน่นอนแล้วมันของมีจริง ตัวเองก็ขุดพอขุดอยู่ประเดี๋ยวเดียว น้ำมันไหลออกมา น้ำสูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นเรื่อย จนตัวเองยืนไม่ได้ต้องต้องว่ายน้ำ ว่ายน้ำทั้งคืน จนรุ่งเช้า ดวงอาทิตย์ขึ้นสว่างอ้าว นี่มีแต่แผ่นดินก้อนหินทั้งนั้นเหรอ ว่ายน้ำที่ไหน ตัวเองว่ายจนจนหน้าอกถลอกบอกเปิดไปหมด อ่าเป็นไร นะถ้าบวชประเภทที่สามและที่สี่ อุปมุยหิกา บวชด้วยความโง่เขลาโมปัญญา เห็นเขาบวชเขาบวชกับเขาเนี่ย หรือพวกให้เพื่อให้ทางญาติพี่น้องได้เรียกพี่ชิดพี่หลวงอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้ที่บวชเรียนแล้ว การจะไปขอลูกสาวเขาแต่งงานนั้น ตามประเพณีบ้านเมือง บางท้องถิ่น เราก็ยกย่องอยู่ คนที่บวชแล้วเขาถือว่าเป็นคนสุข จะให้ลูกสาวไป เป็นเมียก็ไม่น่ารังเกียจ นี่เราลองกบวชสิบห้าวันเดือนบ้างสามเดือนบ้าง สี่เดือนบ้าง บวชเราบวชด้วยความโง่เขลา อันนี้ที่บวชที่ถูกต้องนั้น มันมีอยู่ประเภทเดียว คืออุปสรานิกา คือบวชแล้ว เป็นผู้ศึกษาธรรมวินัย เพื่อจะปฏิบัติตาม มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถึงแม้จะไม่หวังความหลุดพ้น แต่คิดว่าบวชนั้นเพื่อสร้างสมบุญ เพื่อหาบุญใส่ตน ไม่ใช่เพื่อ ทำลายตน ผู้ที่บวชแล้ว ประพฤตินอกลู่นอกทาง ผิดวินัยผิดศีล ทำลายทั้งตนเองด้วยทำลายทั้งพระพุทธศาสนาด้วย อันนี้สำคัญ แล้ว อีกประการหนึ่ง เรื่องนี้นะ จะเล่านิทานให้ฟัง เมื่อพศหนึ่งเจ็ด มีเด็กผู้หญิงสาวคนหนึ่ง มาบวชชีอยู่ที่นี่ อายุสิบเจ็ดปี บวชบวชแล้วก็ อยู่ๆมันชัก ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เลยพอไปแก้ไขก็ด้วยอำนาจของสมาธิ ก็สามารถถามให้รู้ได้ ตอนแรกถาม ตอนแรกนั้นมัน ดูมันมันจะตายเอาให้ได้ ต้องให้พระสวดมนต์อยู่บนนี้แล้ว โยงสายสิญจน์ลงไปกุฏล่าง แล้วหลวงพ่อเข้าไปคุมอยู่ที่นั่น เอาสายสิญจน์ผูกคอมัน แล้ว มันนอนหงายเอามือประสานที่หน้าอก ยังมีแต่ลมหายใจแผ่วแผ่วเท่านั้น ยังเห็นไม่มี ให้สวดมนต์แล้ว ก็ อธิษฐานจิต ถาม ถามกับปากเนี่ย ไม่ยอมพูด เลยก็อธิษฐานไม้เท้า หัวไม้เท้างองอ แล้วก็ทิ้งให้ชีมัน บอกเอาเคาะหัวมันเขา พอไม้เท้าเคาะหัวโป๊ก พูดได้ เอาถามว่า อ่าใคร ที่มา มันบอกใครอยู่ที่นี่ ไอ้ไอ้ไอ้ผีมันบอกว่า อ่าท้าวเวสสุวรรณ อ่า อะไร ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพยดา ถึงเป็นยักษ์ก็จริง เป็นสัมมา ทิฏฐินับถือพระพุทธเจ้า มันเรื่องอะไร ที่จะมาเข้ายุ่งทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เขาถามว่าใครใช้ให้มา มันว่าพระยายมใช้ให้มาอ่าเอาอีก เออบอกไอ้นี่มันโกหกนี่วะ ไอ้พระยายมมันลูกศิษย์ของ เทวดาชั้นจาตุม เป็นลูกน้องพวกความเมืองนรก ไม่เชื่อ บอกไปตาม พญายมมาให้เจ้าเวสสุวรรณไปตามไม่ได้ ตามไม่ได้ เพราะมันโกหก โกหกเหมือนผีนั่นแหละ ก็เลยก็สวดมนต์ด้วยอธิษฐานจิต ไล่ นึกว่าตายแล้ว แต่พระสวดมนต์อยู่จนถึงตีหนึ่ง แล้วก็ อธิษฐานข้าวสาร โรยไว้บน มุ้งรอบมุ้ง นอนกันอ๋อ ให้ศิษย์ที่เป็นเกหัสสี่คน นั่งกำกับนั่งกรรมฐานอยู่ข้างๆจนรุ่ง พอตื่นเช้าก็มาก็หาย ลุกขึ้นนั่งได้ปกติ ทีนี้ ขึ้นชื่อว่าพระยายม หรือยมบาล เป็นเจ้าเป็นผู้ใหญ่ในเมืองนรกทั้งหลุมหนึ่งก็มียมบาลแล้ว กี่ตัวก็ตามใจ สี่ทิศสี่ตัวมั้ง หลุมละมันมีทั้งสี่ทิศหลุมหนึ่งมีสี่สี่ทิศ อันนี้จะใคร มีเหมือนกันนะเคยได้ยินมาว่า ที่เมื่อก่อนเนี่ย เขา ทำบาปมันเขาไม่กลัวเพราะเป็นเพื่อนกับยมบาล อืมดี หลวงพ่อก็ว่าอืมดี ทำให้มากครับ เมื่อเป็นเพื่อนแล้วไม่ต้องกลัวยมบาลไม่เอาตกนรก ใครเป็นเพื่อนยมบาลได้ ทำให้มากครับ เพราะไม่ต้องกลัวแล้วนี่บอกยมบาลได้ แล้วไอ้ผู้ที่พูดอย่างนั้นน่ะ ไม่เท่าไรอ่ะ ตาย ไม่รู้ใครเอาตายยมบาลไอ้คำว่าตายกับยมราชก็คือยมบาลนั่นแหละ พญามัจจุราชหรือพญายมราชก็คือความตายนั่นแหละ ถ้าจะว่าเป็นเพื่อนก็ได้เหมือนกันแหละทุกคนมีพญายมราชเป็นเพื่อน คือความตายเป็นคู่กันแต่นี่ความหมายขั้นต้น ความหมายที่ลึกซึ้งที่เป็นบุคคล ไม่ใช่บุคลาธิสถาน ไม่ใช่เปรียบเทียบ เพราะขึ้นชื่อว่าเมืองนรกนั้นมันมีจริงๆไม่ใช่มีเล่นเล่น ขนาดพระเทวทัตที่ยืนอยู่ บนหน้าบนแผ่นเหล็ก ไฟมันไม่แดงแต่แผ่นเหล็กนั้น เป็นไฟที่ร้อน ฝังอยู่ครึ่งแข้ง ตัวสูง ยด ที่ตัวทั้งหน้าทั้งหลัง มีหอกแทงทะลุหน้าทะลุหลัง ยืนอยู่อย่างนั้นท่าเดียว จนถึงบัดนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สามสิบเอ็ด ปี ก็ยังอยู่ ยังต้องอยู่ตกนรกอยู่เช่นนั้น เป็นเวลาหนึ่งกัป หนึ่งกัปก็ หกพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านปี นี่ นางกินจามานะวิกา พระเจ้าสุภพุทธะ พระเทวทัต และยังมี ที่ไม่รู้จักมากมาย ท่านหลวงพ่อเคยแสดงธรรมไว้หลายครั้งแล้ว ว่า อุปัชฌาย์ครูอาจารย์ของหลวงพ่อเองก็อยู่ในนรก เพราะทำผิด ทำผิดกาศีลวินัย การที่มาบวชที่นี่ก็ได้จากนิมิตฝัน เห็นอาจารย์นั้นซึ่งท่านสึกไปแล้ว ก็ไปอดอยากเป็นไข้ตายไม่มีอะไรเหลือเลย มีแต่กระต๊อบอันเดียว แล้วก็ลงนรกไป เขาไม่รู้แล้วว่าลงแต่เมื่อยังไม่บวช พอนิมิตฝันเห็นชัด ไปยืนอยู่ปลายเท้า ว่าขอส่วนบุญส่วนกุศล พอท่านเลี้ยงหลวงพ่อมาตั้งแต่ อายุเจ็ดขวบ จนถึงสิบห้า แล้วเรียนหนังสือศึกษาอยู่ที่วัด นี่ เห็น ถ้าบวชแล้ว ก็ยังเห็น บวชแล้วสองวันนั้นจะพอดีนั่ง ทำวัดเย็นอยู่ตอน หกหกโมงกว่า นั่งหลับตาทำวัดก็เห็นท่านมายืนถือขันอลูมิเนียมมายืนอยู่ข้างๆนุ่งแต่สบงผืนเดียว เลยบอกว่าเดี๋ยวไหว้พระจบ ถึงก้อย กรวดน้ำให้ พอไหว้พระจบก็กรวดน้ำให้ นึกว่า จะพ้น ราวเวลาเราหนึ่งปี นั่งนั่งในสมาธิ มีญาณเกิดขึ้นดีแล้ว พอเห็นลงไปอ้าว อาจารย์เรา ไปตกอยู่นรกไปอีก แต่ก็กรวดน้ำมาอยู่ทุกวันทุกวัน อีกสองปีกว่า ก็ได้ผุดพ้นขึ้นมา นั่นรู้ชัดแล้วว่าท่าน ผิดศีลผิดวินัยเพราะหลวงพ่อนั้นเป็นศิษย์ เอกของท่านเป็นผู้ปฏิบัติวัดถักนั่นอยู่ ท่านทำอะไรผิดอะไรถูกตอนเรียนหนังสือจบมหนึ่งมสี่มันก็รู้เรื่องแล้ว วินัยก็อ่านเอามาอ่านดูสงสัยว่าทำอย่างนั้นผิดหรือถูก ก็เห็นว่ามันผิด นี่อ่ะ ดังนั้นผู้ที่ ถ้ามีอย่างถ้าเราที่ว่า มัน ออกไปไม่มีจะทำอะไรกิน ถึงแม้ถือกะลาขอทานกินก็ยังดีกว่า เพราะเหตุว่า ไม่บาป แต่การที่ อยู่ใน ผ้ากาสาวพัส เราเป็นผู้ลวงโลกอยู่ทุกวัน นี่สิร้ายมาก บาปมาก เรากินข้าวชาวบ้าน ชาวบ้านเขาทำมาด้วย กำลังแรงกำลังกาย กำลังทรัพย์ จึงเกิดเป็นอาหาร ให้เรากินมื้อหนึ่ง มีชีวิตหรือสองมื้อมีชีวิตอยู่ได้ เรานั่งนี่มีไฟมีแสงสว่าง นี่ชาวบ้านเขาก็ บริจาคกัปปิยภัณฑ์แทนปัจจัยสี่ นำมาใช้ ในเป็นค่าไฟ เพราะต้องซื้อ ต้องเช่าเขา น้ำที่อาบ ก็เช่นเดียวกัน สูบมาด้วยกำลังของไฟฟ้า สำหรับไหลอาบได้ซักผ้า ไหลล้างภาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ของชาวบ้าน หลังของเราที่นอนลงไปบนพื้นกระดาน ไอ้นั่นเรียกว่าที่อยู่อาศัย นั่นก็ชาวบ้านเขาอุทิศเขาสร้างไว้ เราเราก็ นอนของชาวบ้านเปล่านอนฟรี ไม่มีอะไรให้ เพราะว่าผู้ที่ไม่ประพฤติบุญ ไม่คิดทำบุญสร้างบุญ มันจะเอาบุญที่ไหนไปให้เขา ไหว้พระสวดมนต์แล้วนะ อิมินาปุญญกรรมเมเอาอะไรให้เขา เพียงไหว้พระเท่านั้นเลย บุญสักเท่าไหร่ มันไม่ได้ ไม่คุ้มไม่ ไม่คุ้มกันเลย ผู้ที่บริโภคปัจจัยสี่ ของทายก เราสมควรที่สุดจะต้อง ทำให้ได้ ถ้าหากว่าจะทำไม่ได้ เราก็ไม่ควรอยู่เป็นผู้ทำลายหรือเป็นเหมือนตอมตัวมอดที่กัดกร่อน ไม้กระดานไม้พื้นหรือเสาให้มันชำรุดทรุดโทรมมันพังลงมา เรา ผู้ผู้มีความชั่วอาศัย ร่มผ้ากาสาวพัสของพุทธศาสนาอยู่แต่เปรียบเหมือนตัวมอด เราก็กัดกร่อน ให้ศาสนานี้ ผุพังทำลายไป ซึ่งเป็นสิ่งไม่ถูกต้อง ไม่กลัวนรกไม่กลัวสวรรค์ ก็เป็นผู้ปฏิเสธ นรกสวรรค์ไม่มี เมื่อปฏิเสธนรกสวรรค์ไม่มี พระนิพพานก็ไม่มี ทั้งนรกทั้งสวรรค์ทั้งนิพพานไม่มี แล้วมาบวชหาอะไร นี่มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แหละสำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คำข้าวหนึ่งคำข้าว เรากลืนกินลงไปพ้นลำคอ มีรสชาติ เปรี้ยวหวานมันเค็มดีอร่อย สำหรับผู้ทรงศีล มันก็ ถูกต้อง แต่สำหรับผู้ที่ศีลชั่ว อ่านหาเป็นเช่นนั้นได้ พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นผู้กินก้อนทองแดงเข้าไป ทองตรัสอย่างนี้ ถ้าหากไม่เชื่อ ก็ไปดูเอาในพระไตรปิฎก ไม่ในพระสูตรจะมีกล่าว นี่แหละลำบาก <coughs> เราอย่างไรเสียเมื่อเราไม่เลื่อมใสศรัทธาพอ เราก็ ออกไปอยู่เป็นคฤหัสถ์บาปชั้นเดียว แต่ถ้าเป็นพระนี่บาปสามชั้น ชั้นที่หนึ่งก็คือปฏิญาณตนว่าจะเป็นสงฆ์เป็นพระ ชั้นที่สองก็ว่าจะประพฤติตนตามธรรมวินัย มันสองสองชั้น สามชั้น มันเป็นหนัก แทนจะลงนรกหลุมที่หนึ่งมันก็ไปลงหลุมที่สามที่สี่ หลวงพ่อก็ไปมาเที่ยวทั่วนรกไปดูมาพอ